สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้ก็พาไปชม กิจกรรมดีๆช่วงปิดเทอมของเด็กๆกันนะครับว่าเขาจะ มีกิจกรรมอะไร เป็นงาน Addict Con 2 นะเพื่อนๆนะจัดที่มาบุญครองนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันวันนี้ลูกสาวผมแต่งเป็นตัวละครด้วยนะเพื่อนๆนะคอยติดตามกันเลยนะครับว่าเขาจะแต่งเป็นตัวอะไรน่ารักขนาดไหนนะครับไป let's go งานแบบนี้ก็ต้องแบบนี้นะต้องแว่นแบบนี้เพื่อนๆแอร์ผมดีแล้วนะแอร์รถผมเย็นหนาวเลยนะวันนั้นไปทำหมด 8,000 กว่านะพอบอกว่าผมคือตาสัจธรรมปุ๊บลดเหลือ800 บาท
ที่ไหนอะยังไงอะมันก็ขายของเหมือนกัน
เครื่องดนตรีออกจังหวะเป็นเสียงเพลงเพื่อร้องบรรเลงแฝงความหมายและบางอย่าง ใครจะสุขใจ ก็เอา มันต้องสัญญาณลีลา ออกท่าทาง ควรให้มันพอดี ก็ให้คนสนเพราะจังหวะมันนำพา ธรรมะ ของฉันและก็เป็นไป ใครจะเข้าไป ถือว่าเป็นการกระทำ ใจ ตั้งใจ ปล่อยวางก็มันต่อไป
ตอนนี้ผมอยู่ ในห้างแล้วนะเพื่อนเพื่อนๆนะ มาบุญครองนะ วันนี้ได้ผอ.นะมาเที่ยวนะ ลูกสาวผอ.ก็แต่งตัวเป็น ตัวละครด้วยนะ
ข้างหน้าดู
เรียบร้อย เรียบร้อยมา
ข้างหน้าคอสเพลย์เต็มเลย
คอสเพลย์เต็มเลยนะข้างหน้าโอ้โหน้องๆแต่งตัวแบบสุดยอดนะสวยๆน่ารักมากเลย นี่นะ ไงมาเซล
Ready? Go!
ว้าว
หลอกไว้
โซนนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์เกี่ยวกับมือถือ นะเพื่อนๆนะ
<laughs>
โอ้น้องๆมากันเต็มเลย
ใส่เข่าให้ลูกหน่อย ไปใส่เข่าให้ลูกหน่อย ใส่เข่าให้ลูกหน่อย
นานๆทีได้มาเจอกัน
ใส่เข่า อะไรมา
มันต้องสร้างสรรค์ตั้งวงกันเป็นธรรมดา เรื่องบนเตียงเรื่องเสีย
น้องๆมากันเต็มเลยครับนะ
ไป นำแค่หัวใจมาล้อมวงแล้วเฮฮา
น้อง โมจินะครับ แต่งเป็นตัวละครชื่ออะไรครับ
เสี่ยวอู่ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
เสี่ยวอู่ค่ะ
เสี่ยวอูนะ มาจากกำแพงเพชรนะเพื่อนๆนะหลานสาวนะ โน่นส่วนนู่นก็เดินนะ มีด เสียบหัวไปนู่นนะไม่รู้ตัวละครอะไรนะเพื่อนๆ อ๋อเป็นไงครับเพื่อนๆนะ จัดเต็มนะแต่ละคนนะ ตัวละครอะไรนะครับ
คาซึฮะครับ
คาสุภะ
คาซึฮะครับ
คาสุฮะเนาะโอ้โหเพื่อนๆนี่น้องเข้ามาเต็มยศเลยยังแต่งไม่เสร็จใช่ไหม
เสร็จแล้วครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
เกนชินอิมแพคครับ
อ๋อ
ตัวละครตัวเนี้ยครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันนะ
ท่าทางแม้นควรเอากันที ไม่ต้องสนเพราะจังหวะมันนำพา ฉันมัน
น้องซ้อมนะ จัดเต็มเลยนะวันนี้นะโอ้โหสุดยอดนะสวยงามครับ
มีความสุขจัง ปล่อยฟ้าให้มันต่อไป แค่ได้ฟังเพลงที่ดี มีความหมาย
เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์น้องกันนะน้องครับขออนุญาตครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับตัวละครชื่ออะไรครับ
ชื่อออไมจาก My Hero Academia ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะดูชุดก่อนนะ สุดยอดสุดยอดขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ฝากผลงานได้นะ
มีทาง Facebook ครับชื่อ The White Cosplay ฮะฝากไปติดตามด้วยครับ
ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผมโอเคครับ ขอบคุณนะครับ มี FC ด้วยนะ หลานสาวนี่คนชอบนะนักท่องเที่ยวนะ ขออนุญาตครับ น้องขอสัมภาษณ์หน่อยดิแต่งเป็นตัวละครอะไรครับวันนี้
แต่งเป็นกูระครับ
อ๋อ สวยงามเลยครับผมนี่มาเป็นทีมเลยใช่ไหมครับ
เปล่าครับผมเป็น impostor ครับโคนิกิซันจิแต่ผมโฮโรระอยู่คนเดียว
อ๋อเลย โอเค
ชื่อนัท VTuber แต่ไม่ได้บอกด้อมกันก็เลยเอากูระมา
โอ้เดี๋ยว ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ หนึ่งสองสาม พังโอเคครับขอบคุณครับครับผม
เรื่องซีเรียสโยนทิ้งไป นำแค่หัวใจมาล้อมวงแล้วเฮฮา เพื่อนของฉันนั้นกินเป็นบางวัน มันไม่สำคัญว่าใครขี่ไรมา จะขี่เก๋งหรือขี่เกวียนหรือมอไซค์ แค่นำใจ ของเพื่อนมาก็พอ
นารูโตะคุณคนนั้นเอง
จะสองล้อหรือสาม
จำได้แล้ว
ตัวละครเจอกันนะเพื่อนๆนะ อ๋อ น้องขอสัมภาษณ์หนะครับแต่งเป็นตัวละครอะไรครับวันนี้
ใช่ครับผม ขอเป็นอุจิวะมาดาระครับผมจากเรื่องนารูโตะชิพุเด็น
อืมครับสุดยอดนะครับผมชุดสวยงามมากเลยครับผมนะ
ครับผมขอบคุณครับผม
เป็นกำลังใจให้นะครับผม
ครับผมครับผม
ครับผม ฝากติดตามผลงานช่องได้นะครับน้องมีช่องไหม
มีช่อง Hero Freddy Official ที่ แต่งพวกเพลงเดี๋ยวอนาคตอาจจะมีพวกคอนเทนต์หลากหลายแล้วก็ มีเฟซบุ๊กชื่ออดุลวิทย์นาสิริ
ครับ
ก็ลง พวกคอสเพลย์แล้วก็อินสตาแกรมก็อดุลวิทย์นาสิริครับก็ลงคอสเพลย์เหมือนกันครับผม
ฝากเพื่อนๆนะติดตามผลงานน้องเขาด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ครับผม
ไม่มีอะไรน่ากลัวเหมือนชายถือดอกไม้
อืม โอเคครับขอบคุณครับ จะได้ใสๆไหม อ่าวันนี้ลูกสาวแต่งเป็นตัวอะไรตัวละครอะไรลูก
อานาโกะค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ชุด
อานาโกะแต่ยังไม่ได้แต่ง เดี๋ยวสักแป๊บนึงนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะลูกสาวจะไปเปลี่ยนชุดให้ดูนะครับผอครับรู้สึกยังไงครับที่ว่าเมืองไทยเรานะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ในช่วงปิดเทอมครับผม
เอาแบบวิชาการเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับผม
จริงๆวันนี้พาลูกสาวมาร่วมกิจกรรมนะครับ ชื่ออะไรนะคอสเพย์ใช่ไหมครับ
คอสเพย์ครับใช่ครับ
ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆเปิด
ที่มา
โลกให้กับเด็กๆเนาะก็ปิดเทอมนะครับ
ใช่ครับได้
เราได้แสดงออก
แสดงออกเนาะ นะครับผมในช่วงปิดเทอม
แล้วก็ในทางที่ถูกต้องนะครับ
ครับผมนะเราเป็น
วันนี้ผมก็ให้ลูกสาวเข้าไปเขาก็เข้าไปเองเราก็ดูอยู่ข้างนอกนะครับ
อืม
ให้เขา
แจ๋วเลยครับนะ
มาร่วมกิจกรรมสนุกๆเดี๋ยวดูชมบรรยากาศเห็นหลากหลายเลยนะ
เนี่ยใช่ครับ เออ ของน้องนี่แหละ
ครับผม
ของน้องเป็นตัวละครอะไร
เป็นตัวลูก้าจากอะไรนะ นิจิคันจิครับ
นิจิคอนจินะครับผมอ๋อ
ครับผม
ฝากผลงานได้นะ
อ่า
มีไหมมีผลงานช่องไหม
ไม่มีครับไม่มีครับมีแต่
โอเค
Facebook ครับ
โอเคเฟซบุ๊กติดตามชื่ออะไรครับ
เอาโตะครับเอาโตะเบนครับ
เอาโตเบนนะครับเพื่อนๆนะจะติดตามผลงานน้องติดตามได้ที่
ครับผม
Facebook เลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
น้องเป็นตัวอะไรครับ
สวัสดีครับวันนี้คอสเป็นเรนซอตโตจากนิติคันจิครับ
เดสโตนะครับผม มีผลงานไหมติดตามได้ที่ไหนครับ
ติดตามได้ที่เฟซบุญยกรหอมเพลินลมครับ
โอเคครับ Facebook นะ ขออนุญาตนะ ขอสัมภาษณ์เลยนะครับตัวละครอะไรครับวันนี้
แต่งเป็นด็อกเตอเร่จากเกนจินครับ
โอ้ ฝากผลงานทางผ่านช่องพี่ได้นะ มีผลงานอะไรไหมครับ
มีลงผลงานคอร์สในเฟซนะครับ เป็น
ครับ
เฟซชื่อ
Facebook
YUUZU แล้วก็
ครับ
CNT ครับ
ครับ เดี๋ยวพี่ขึ้นให้นะในจอนะครับ
ได้ครับ
ฝากเพื่อนๆติดตามผลงานน้องด้วยนะครับผม
ครับ
วันนี้แต่งมาแบบเท่มากเลยครับนะหล่อด้วยนะเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดเลยครับ ตัวจริงนี่สูงปี๊ดเลยนะ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
น้องๆแต่งตัวน่ารักกันเยอะเลยเพื่อนๆนะ โอ้อยากให้มานะเพื่อนๆใครมีโอกาสนะช่วงปิดเทอมอย่างนี้นะ ดูนะครับบรรยากาศในงานนะสักคืนนะครับคึกคืนเลยนะ น้องๆแต่งตัวน่ารักกันทุกคนเลย แล้วก็เหมือนกับในทีวีในที่เราดูในช่องตาม YouTube เลยนะครับเพื่อนๆนะ บรรยากาศในงานตอนนี้กำลัง ลงทะเบียนกันอยู่นะหรือ RPG G มากเลยนะเพื่อนโอ้โหหน่วยรบพิเศษนะ โอ้มาจากสงครามนะกองทัพไหนไม่รู้นะ
Ready, go!
หนึ่งสองสาม วันนี้ผอ.ก็ถ่ายคู่กับลูกสาวนะ โอเค <laughs> อะไรนะ มารุโตะ
ฮานาโกะ
ฮาโนโกะ
ฮานา
ฮานากะ ฮาโนโกะคุง อ่ะ สัมภาษณ์หน่อย มองเห็นพี่ไหมเนี่ยแต่งเป็นตัวละครอะไรครับเนี่ย
คาตานะแมนครับ
โอ้โหสุดยอดเลยอะหนักไหมเนี่ยชุดนี้
นิดหน่อย
โอ้โหขอบคุณมากครับ โอเคครับ EP นี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ไม่มากก็น้อยนะ อย่างน้อยก็ให้รู้นะให้ดูว่าเวลาช่วงปิดเทอมเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรดีๆกันนะครับ ยังไงฝาก ติดตามผลงานช่องตาสัจธรรมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ตาสัจธรรมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม EP นี้ก็ขอจบรายการแก่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่นะครับ EP ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ วันนี้แต่งเป็นตัวละครอะไรครับ จากละครช่องไหนครับ
ไม่รู้จะตอบอะไรเลยครับ ว่าอะไร
กี่ศพแล้วคนที่ฉันรัก
อย่ารอเวลาอีกต่อไปเลย เพราะเวลาไม่เคยรอเราเลย มันมีแต่เดินไปข้างหน้า
ต่อจากนี้
จะย้อนกลับหลังหรือก็ใช่ที่
สิ่งใดจะ
สู้ดีเดินต่อไปข้างหน้าดีกว่าไหม เผลอๆระยะทางที่เดินไปข้างหน้ามันจะใกล้กว่าเวลาที่เราเดินกลับอีกด้วยนะ
ฉันคือตาสัจธรรม
ถามใจตัวเราเอง เราชอบจริงเปล่า ต้องไปแคร์ทำไมกับสายตาคนอื่น ทำต่อไป สู้ต่อไป ฝากไว้เพื่อนๆคิด